วันนี้จะมาทำการขึ้นสะตอบ้านตระ เป็นประจำทุกปีครับ ปีแล้วเราให้บอลลูนขึ้นได้เป็นลูกตอของสวนลุงนอนะ สวนที่อยู่น้ำนอก แต่ว่าปีนี้ครับเรามาก็มีอยู่ต้นหนึ่งของลุงนอนะ แต่ว่าเป็นสวนแต่ว่าน้ำในของแกนะ ตอนนี้เป็นตอเป็นปีสอง ปีแรกปีสองเลย เดี๋ยวเราจะให้บังซันทำการขึ้นตอนี่มาแบบจุกุก อุปกรณ์ไม่ไกลได้เตรียมมาแต่ได้เราขึ้นแบบบิดเลยนะ เราไม่ต้องใช้ใบเบสเหมือนที่วิธีของมืออาชีพเขาใช้นะ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นสะตอบ้านตระ เดี๋ยวมาเลยครับ สะตอภูเขาในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดของเทือกเขาบรรทัด ว่าจะมีหน้าตาพันพรือลูกตอที่นี่นะ ตอนนี้บังซันกำลังได้ บังซัน
กำลังขึ้นสะตอ
ขึ้นสะตอ ไอ้ยะ ตั้ม นอตั้มได้ไหม นอตั้มได้ไหม ทำบ่วง ทำบ่วงก็ได้นะ ตอนแรกว่าขึ้นบิดไอเล่นมา แต่ว่าเสียดายนี่แหละ นี่เราก้อยมามั่งแล้วนี่ แต่พวก โอ้ ควักอาบาทครับ ใครตักตอนนี้ ควักอาบาทครับ ควักอาบาทแรงงามเลยนี่ สะตอป่า นอยานี่ทำบ่วงครับ
มันไม่อยากไป แต่ว่าปล่อยดุ้งไป ปล่อยไป
อันบางการแต่เล่น
ขึ้นหมองติดเลยว่าขึ้นได้ไหม
อ๋อ ตำปลอกก็ตำปลอกก็อย่าปลอกกันนะ ได้ไหม ได้ไหม
จัด
แต่ไม่ต้องใช้ใบเบสแล้วเนาะ
บิด
ไม่ต้อง อันนี้บิดนะ
ใช้บ่วงกันแต่บิด
ครับ อ๋อ
แต่ใช้บิดมันดีกว่าเลย
ครับ
อันนี้ใช้บ่วงเหมือนกัน แต่บิด ตักไอ้กาวันเนี่ยเขาไปป่าไม้ก็แต่ว่าวันต่อก็บิดมันรุ่นได้เนี่ย
อ๋อ ในการโปกบ่วง โอ้ เมื่อขึ้นประจำกันนะ ไม่ขึ้นเข้ากันลงเลย แล้วครับ บรรยากาศฝนๆ ที่บ้านตระ
ก็ปนต่างบ่วง
อ๋อ ไม่ได้ บ่วงอันกลอง กลองก้าวไปในมูลก่อนเลย
เดี๋ยว
ก้าวในควัก
ก็กลางมูล
ก้าวกลางมูล ก้าวกลางมูลปั๊บก็แย่งงามันไป
ก้าวปาก
ก้าวปากเป็นกระบิด
บิดเลย มันติดไปก้อยหวานนะ ไม่ติดใบอย่าหักนิดเดียว ไม่ต้องรีบแรง
บิดเบาๆ บิด
รุดเดียว
ตั้งเบ้า ตั้งเบ้า
ตอนวางยาแล้ว ตุ่มตังปลาใส่แล้ว
ต่อกันนั้นพอดี
โอ้ เดี๋ยวท่านอย่าตุ่มตาเนียน โอ้ย ติดมาแล้ว ติดมาแล้ว นี่ อันนี้ก้อยแบบบิดนะ ไม่ใช่ก้อยแบบตัดนะวันนี้นะ นี่วิธีแบบง่ายๆ วิธีแบบง่ายๆ ที่จริงก็จะใช้ใบเบสกันแบบสูตรนู้น หนังให้จับแล้วนะ ได้มาแล้วสองมูลครับบังซัน กลางเรกับการก้อยสะตอมาแล้ว ถ้าคิดเป็นเบี้ยต่างชาติเนาะว่าปีนึงตัดได้ ตายต่อ ตายต่อ
ผมมาเอาล้านห้าแสนกว่า ราคามัน
โอ้ ล้านห้าแสนกว่า โอ้
นี่ว่าวันหนึ่งมัน ตอนนี้วันหนึ่งยังลงเป็นหมื่น
ครับ
ถึงจากเดือน 5 เดือน 6 ก็ 2 เดือนแล้ว ว่างั้นวันหนึ่งเป็นหมื่นกว่านู่น 3 หมื่นถึง
โอ้
สามคันรถยนต์
ครับ ที่ไม่กล้ามาเจอนะ
มาเจอ
โอ้ ในกิมอะไรที่แต่ก้อยลงมาแล้ว นี่ถือว่าอยู่ในเกรดไหนของเราเนี่ย เกรดดีไหม
กลาง
กลางๆ ก็แลเรื่องเนาะ แบบเกรด A เกรด B ได้ปะนี่ ก็แลได้มันแลลักษณะควักอะ
ควักเม็ดใหญ่ นี่ อ๋อ เนี่ยแม่มูลมัน นี่แม่มูลมันเนี่ย นี่อันนี้มันแก่แล้ว นี่ ไอ้นู้นไม่แก่เลย ครับ อันนี้ถ้าพันนี้อย่างปีนก็โดยเรา 4 บาท
4 บาท
พันนี้ถูกควักกัน
ครับ
ต้องตกถูกนี้
อ๋อ นึกว่าก็แลความยาวมาเนาะ ก็แลความไม่
ความยาวก็มีส่วนประกอบเนี่ย อ๋อ เม็ดนี่มันใหญ่
เม็ดต้องใหญ่กัน
กรอบ
ครับ
ก้อนคิด กรอบเนี่ยนี่ควัก ควักถือเม็ดเต่านี่นะ ควักถือควักยาวานี่
ครับ
วันนั้นได้ 8 บาท
โอ้
แต่ว่าต่ำสุดตอนนั้นราคา 2 บาทก็ยังนะ
ครับ
เป็นนี้ก็เราเนี่ย ตกก็เรา 3 บาทตอนนี้ 3 บาท 4 บาท
ครับ ตอเขากับตอไม่เขาต่างตรงไหนล่ะลุงเนาะ
คือตอมันมาจากเขาเพนี่ แต่ตอนนั้นของเขาพวกชาวบ้านไปกัดเป็นตอพันธุ์มา
อ๋อ
มันมาจากเขามา มัน
ส่วนใหญ่จะต้นกำเนิดมาจากเขาไป
มัน แต่ว่าถ้าว่าไอ้งามกันนะ
อ๋อ
ตอกะที่งามสูงสุด ถึงตอเขางามสูงสุด ตอเขางามว่า
ครับ
แต่ไม่ทุกต้น
มัน
ไอ้บงเนี่ย ไอ้บงเต่านี่ บงมันน่ะนะ กานี่นะ 32 เมตรควัก
โอ้
อันนี้ 10 เมตร ตอนนี้มัน อันนี้สามมันยังได้เนาะ 12 ไอ้บงเนี่ย
โอ้ ได้แล้ว ครับ มันควักไปนี่กี่เมตรเนาะ
16
16 เมตร
มัน 16
แม่มูลของต้นนี้ครับ แม่มูลอยู่จ้ะ งามนะ นี่คือแม่มูล แม่มูลก็คือมูลที่เป็นก้อนเปื้อนแล้ว นี่แหละครับ แม่มูลสะตอภูเขาบ้านตระ ถือว่างามนะ เม็ดเต้า มีแบบไร้เม็ดกันนะตอนนี้ มีแบบสะตอไร้เม็ดด้วยนะครับ บางควักไร้เม็ด จริงๆ ต้นที่ว่าเป็นดอกๆ เป็นออกมา ต้นเต้ามันก็ขึ้นแต่เบาแล้วแหละ อันนี้เรามาล้าๆ แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้ติดภารกิจอาปาเจียอยู่ ก็เลยไม่ได้มาขึ้นในช่วงที่ว่ามันแบบพีคจริงๆ นะ นี่เรามาล้าๆ แล้ว แต่ว่าโชคดีแต่ลุงหน่อเว้นไว้ให้ต้นนึงนะ ต้นนี้มีไม่มาก แต่ว่าก็พอได้พาไปเนาะกัน เม็ดเต้านะ เม็ดเต้าว่าแม่ตีน <laughs> เออ นี่เม็ด
บอกว่าเม็ดก็ไปนี่
เอาไปไร้เม็ดเลยนะ
อย่างควัก อย่างควัก
อ๋อ นี่ครับ สะตอไร้เม็ด <laughs> สะตอไร้เม็ดมีกันนะครับ ก็อยากเอาไปปลูกนะ ติดต่อได้ เดี๋ยวเอาไปให้ พันธุ์สะตอไร้เม็ด ลงมาแล้วครับ บังจันลงมาแล้ว มันเป็นบังจัน ประสบการณ์ขึ้นตอบ้านตระครั้งแรก มันเป็นบัง เดี๋ยวปีหน้าพาไปขึ้นต้นนู้นสองคนโอบนะ ปีหน้า ตาว่าแม่มือ ตาว่าแม่มือละ ปอกาลงรบตาเมกาลักเราก็แหวะใกล้กว่าแล้วนะนะ
ไม่กับป้าบัดนี้ก็ไม่เอา
เออ ไม่เอา
ไม่เม็ด เชือกมัน เดี๋ยวนะ ตัดเชือก
ได้มาแล้วครับ สะตอบ้านตระ สะตอภูเขาไหนบางสำเลยดิ นี่ อันนี้เบาๆ เอาไปเนาะนะ ปีแล้วเราได้กลั่นบอลลูนขึ้นหน้าปีแล้ว สวนลุงหน่อลาแล้ว ปีนี้ก็สวนลุงหน่อลาครับ รอดกับสวนลุงหน่อหลายปีแล้วเรา ดูที่คุณต่อ
ตอนนั้นเป็นพันกว่านั้น ปีนี้ไม่แค่ที่
ตอนนั้นเนี่ย จะได้ขึ้นแล้ว เดือนนะ เดี๋ยวก่อนมาว่างแล้ว <laughs> หลบน้ำ หลบน้ำ ถ้าใครอยากกินสะตอนะ ก็สามารถแจ้งความประสงค์มาได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ถามว่าถ้าแจ้งแล้วได้กินไหม ก็น่าว่าไม่นะ หรือว่านี่เราไม่รู้ตันตึงบ้านไหมนี่ น่าว่าคนก็รถตั้ง เราเอาพันธุ์ตอบ้านตระไปปลูกที่สวนอาจารย์นะ ถึงเราสร้างแบบสตอรี่ของสะตอบ้านตระขึ้นมา ผมว่าเป็นอะไรแต่ว่าดีนะ เอาไปปลูกไหม เอาไปพันได้เม็ด เดี๋ยวผมก็ให้
ต้นเต้าๆ แล้วมันนู่นนะ ต้นดั้งเดิมนะ มีอยู่เลยนะ นะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะ พอขึ้นตอแล้วอีกประมาณเดือน 2 เดือนเลย เดี๋ยวเราจะมาเฝ้าเรียนกันละ เรียนบ้านเป็นประจำทุกปีแล้ว ปีแล้วเราก็มาเฝ้าที่ต้นที่ข้างสำนักสงฆ์ ปีนี้เราจะเหมาสักต้นละมาเฝ้าสักคืนนะ เดี๋ยวเลยบรรยากาศการเฝ้าเรียนอีกทีนะ
มันมีสตอรี่
ตอนนี้เราเหมาลูกตอเหมาเรียนแต่ฤดูกาลบ้านตระ ถึงให้กิมลงทุนไปก่อน
ถึงความไรอะ
กำไรกันไว้ให้เราเลย กิมเอาทุนลับไป โอเคนะ โอเคไหม
คิดเลยก่อน
คิดเลยก่อน
การกุศลไหม
การกุศล
เห็นกำไรว่าจะดูพี่
เราทุนลับไปเลย ถ้าไม่ได้ทุนลับกันก็เจ้ากันนะ
ถ้าขาดทุนเนี่ย
ถ้าขาดทุนกัน เจ้ากันเลย จิ้มมาเลยที่ว่ารสชาติมันคือตอบ้านตระ ตั้งน้อยเลย ความเข้าไปเลย ว้า มันเปื้อมั้ง มันเปื้อมันๆ กวาดๆ แป๊ดๆ ไหมๆ
มันแป๊ด
แป๊ดๆ อ่ะ
มัน
ตอแป๊ดๆ แป๊ด
ๆ หวานๆ หน่อยเนาะ
อ๋อ หวานๆ หน่อย
ครับ มันๆ กรอบๆ นะ กรอบๆ กรอบๆ เลย